ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายค่ำคืนของวันนี้รายการธรรมะก่อนนอน กลับมาเจอกันกับบรรดาญาติโยมท่านสาธุชนที่กำลังติดตามรับฟัง รายการธรรมะตามปกติเช่นเคยลูกเณรผู้ดำเนินรายการสามเณรฉัตรมงคล ฌำรัมย์ วัดป่ารุ่งอรุณตำบลชุมเห็ดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์เป็นองค์สร้างสรรค์รายการให้ ญาติโยมพ่อโยมแม่สมาชิกรายการทุกท่านทุกคนได้ติดตามรับฟังในยามครบค่ำคืนดึกๆก็ฟังเทศน์ฟังธรรมให้เกิดความสุขในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธญาติโยมในภาคกลางวันก็ทำมาหาอยู่หากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องในยามควบค่ำคืนก็หาโอกาสในการฟังเทศน์ฟังธรรมให้เกิดความสุขนั่นก็ต้องขออนุโมทนาไม่ว่าจะดึกดื่นอย่างไรญาติโยมก็ฟังเทศน์ให้จบแล้วกันเอาละญาติโยมวันนี้ก็พูดถึง ก่อนที่จะพูดถึงความรักของพ่อของแม่นั้นอยากจะขอประชาสัมพันธ์ญาติโยม นะร่วมบุญสร้างอุโบสถณวัดป่ารุ่งอรุณตำบลชุมเห็ดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ในญาติโยมอยากจะร่วมบุญแบบไหนร่วมบุญอย่างไรก็ไปได้ที่วัดป่ารุ่งอรุณตำบลชุมเห็ดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์เป็นอุโบสถ2ชั้น หรือญาติโยมหลายๆคนหลายๆท่านบอกเอ๊ะเป็นยังไงเนาะอุโบสถ2ชั้น ก็เข้ามาดูได้ญาติโยมผนังน่าจะอยู่บางคนบอกว่าบ้านตาดตวนก็อาจจะไม่รู้จักถ้าบอกว่าโรงเรียนกนกศิลป์หรือบ้านมานิดเมืองใหม่ก็รู้จักญาติโยมเมื่อหลายๆคนมีโอกาสบอกให้เขามาถ่ายภาพก็บอกว่าอยู่ตรงบ้านตาดตวนเขาก็ไม่รู้จักพอแต่เขาถามว่าใช่ตรงกนกศิลป์ไหมเนี่ยมันก็เข้ามายากหน่อยญาติโยมอยากจะร่วมบุญก็ขอเชิญชวนพุทธคนนะโยมนะร่วมบุญสร้างโบสถ์กันเป็นบุญใหญ่บุญเราเนี่ยญาติโยมสิ่งอลันพลน้อยทรัพย์สมบัติไม่นานก็ ต้องทิ้งไว้แม้ตายไปก็ไม่ได้จะเอาไปได้แค่บุญกุศลเราเนี่ยญาติโยมที่จะสามารถเอาไปได้ นั้นญาติโยมร่วมบุญสร้างโบสถ์ก็ไปได้ที่วัดป่ารุ่งอรุณหรือโทรไปที่หมายเลขโทรศัพท์ 0814338109 เป็นเบอร์ของหลวงพ่อเจ้าวาดแต่ญาติโยมก็โทรไปในภาคกลางวันแล้วกันเอาว่าดูเวลาญาติโยมอาจจะ 3-4 โมงเช้าก็ได้เช่นเดียวกันนั่นก็โทรไปร่วมบุญกัน นั้นญาติโยมพูดถึงความรักของพ่อของแม่ คือถ้าเราพูดกันจริงๆญาติโยมก็พูดกันไม่หมด เพราะพระคุณพ่อพระคุณแม่ มีความสำคัญแก่เราทุกคน ทุกคนบางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะพ่อแม่ไม่เห็นรักเราเลยทำไมพ่อแม่ไม่รักเราเหมือนคนโน้นคนนี้ก็อาจจะเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ อันที่จริงแล้วญาติโยมพ่อแม่ก็รักเท่ากัน ไม่ใช่ว่า <coughs> ถ้ารักคนนี้เยอะกว่าแล้วจะให้คนนี้ให้คนนั้นอยู่9 เดือนคนนี้อยู่8 เดือนหรือมันก็อยู่เท่ากันก็รักเท่ากัน คือท่านจะดูว่าบุคคลนี้เอาตัวรอดพ่อแม่ก็ไม่ค่อยจะอะไรเท่าไหร่ญาติโยม บุคคลนี้จะเอาตัวไม่รอดก็พ่อแม่ก็จำจี้จำชัยลูกบางคนก็ ความโกรธญาติโยมโกรธพ่อโกรธแม่ คือไปวุ่นวายกับชีวิตของเขาเขาก็โมโหตรงนี้ญาติโยมวัยรุ่นเป็นวัยรุ่นเป็นวัยรุ่งเป็นวัยรุ่งเป็นวัยขบเพาะเป็นวัยอ้อหรือวัยเฮวก็แล้วแต่ ในยามคบค่ำคืนดึกๆก็ไม่อยากจะพักผ่อนก็อันตรายย่อมจะเกิดมี นั่นกล่าวถึงพระคุณพ่อพระคุณแม่นั้นญาติโยมลูกเณรก็ไม่สามารถที่จะพูดหมดเพราะไม่เคยเป็นพ่อเป็นแม่เขาก็อาจจะไม่รู้ นั่นญาติโยมความรักของพ่อของแม่นี่ก็ถ้าเราจะพูดกันมันจะพูดกันถ้าเป็นวันก็ไม่หมด เพราะเราไม่สามารถที่จะ พระอรหันต์พ่อแม่เป็นพระอรหันต์ของลูก บางทีญาติโยมเราไหว้พระนอกบ้านได้แต่ไม่รู้ว่าจะ พระไหว้พระในบ้านไม่รู้ว่าจะมีคนเห็นไหมกลัวอะไรไม่รู้ญาติโยมไม่กล้าไหว้แต่พระในวัดก็ไม่มีคุณอะไรกับญาติกับโยมเท่าไหร่นอกจากเป็นเนื้อนาบุญโยมได้ทำบุญโยมได้นี้ก็เป็นบุญแต่พ่อแม่ญาติโยมถ้าเราไม่กราบไม่ไหว้ โบราณเขาบอกว่า เราไหว้คนอื่นเป็นหมื่นร้อยพัน แต่ตัวของพ่อของแม่ไม่มีใครไหว้คิดไปแล้วก็น่าเศร้าญาติโยม บางญาติบางโยม ลูกกลับมาจากต่างประเทศก็ถามว่า แม่พ่อ พระวัดนี้มีกี่องค์มีกี่องค์ก็ไม่ถามว่าพ่อแม่เลยไม่ได้กินอะไรแทนที่จะถามว่าพ่อแม่ได้กินอะไรซื้อมาให้พ่อแม่กินก่อนก็ได้แล้วก็ที่เหลือก็ทำบุญ แต่ว่าญาติโยมอาจจะสงสัยทำไมว่าที่เหลือทำบุญก็คือให้พ่อแม่ได้กินอิ่มก่อนสำราญ ไม่ใช่พ่อแม่ก็บอกแล้วกูเป็นหัวต่อหรืออะไรขนาดนั้นญาติโยมนี่ก็ต้องดูในการเหมาะสม ความรักของทุกคนญาติโยมถามว่ามีความรักมันก็มีซึ่งกันและกัน แต่ว่าอย่าไปรักในทางที่ผิด ทุกคนมีความรักทุกคนมีความรักกันทั้งนั้น จะเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวเขาก็รักกันตามวัยรุ่นตามอายุไปเท่าชราแก่ชราก็อาจจะรักในการจำศีลแต่บางคนญาติโยมแก่แล้วยังไม่อยากเข้าวัดเข้าวาก็มีตรงนี้ญาติโยมขอให้เราได้พิจารณาว่าคนเราแก่แล้วต้องเข้าวัดญาติโยมแต่ในอย่าไปบางคน วัยรุ่นอาจจะฟังอยู่แต่ก็ว่า รอให้เราแก่ก่อนค่อยไปทำวัด ค่อยเข้าวัดอันที่จริงญาติโยมเราเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวเป็นวัย อะไรก็แล้วแต่ก็สามารถที่จะเข้าวัดปฏิบัติธรรมได้ มีหลายๆวันโอกาสมีไปปฏิบัติธรรมไปจำศีลบ้างถือศีลบ้างทำบุญตักบาตรแด่พระสงฆ์องค์เณรในยามเช้าก็เป็นบุญเหมือนกัน แล้วก็หาโอกาสในวันเสาร์อาทิตย์ก็ไปทำบุญถวายสังฆทานอะไรก็แล้วแต่สิ่งเหล่านี้ญาติโยมจะติดตัวเราไป พระคุณพ่อพระคุณแม่ญาติโยมไม่ได้พูดสักทีเอาละพูดถึงพระคุณพ่อพระคุณแม่เนาะ คือท่านยอมให้ก่อเกิดกำเนิดเรามาจะเป็นแขนขาอวัยวะร่างกายที่ท่านให้กำเนิดมาตรงนี้ลูกหลานทุกคนทุกท่านจงตอบแทนให้ท่านตามสมควร บางคนก็อาจจะรอว่าให้พ่อแม่รอตอบแทนตอนมีเงินทองเราก็สามารถที่จะตอบแทนได้ทุกขณะไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์ไหว้พระอุทิศให้ส่งบุญให้หรือทำบุญอะไรก็แล้วแต่ส่งให้ท่านก็เป็นการกตัญญูกตเวทิตาเช่นเดียวกัน บางคนก็อาจจะรอให้มีเงินเดือนใช้แล้วค่อยไปตายแล้วถ้าทำพ่อแม่ตายก่อนแล้วเราจะมีโอกาสได้ตอบแทนไหมไม่มีญาติโยม บางคนบางท่านญาติโยมหลายๆงานก็เห็นอยู่ ไปเคาะโรงศพอะไรเงี้ยฟังเทศฟังมากินข้าวกินน้ำ ตอนเราอยู่แล้วเราได้มีโอกาสเอาให้ท่านไหมท่านอยากกินเราก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนวันนี้เดือนนี้ให้เงินเดือนออกพอเงินเดือนออกก็เอาไปเลี้ยงเพื่อนเอาไปเลี้ยงเพื่อนเอาไปเลี้ยงเพื่อนเลี้ยงฝูงตรงนี้ญาติโยม เลยพ่อแม่อยากไปเที่ยวนู้นก็ไม่ได้ไปเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวก่อนติดคำว่าเดี๋ยวญาติโยมเลยไม่ได้ไปสักที พอพ่อแม่ไปโอ้ยนึกได้ว่าพ่อแม่อยากไปเที่ยวทะเลไปดูทะเล ก็เลยเอากระดูกเอาอัฐิไปลอยน้ำปรากฏ พ่อแม่ท่านไม่รับรู้ พ่อแม่อยากกินก๋วยเตี๋ยวซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้แล้วถามว่าท่านเหล่านั้นจะได้กินไหม ในรุ่งเช้าถามว่าการทำบุญตักบาตรแด่พระสงฆ์องค์เณรมีประโยชน์อย่างไรคือได้สืบทอดพระพุทธศาสนาแล้วก็ดำเนินพุทธศาสนาให้ประกอบได้หยุดด้วยวัดพึ่งโยมโยมก็พึ่งวัดพึ่งกันไปต่างคนต่างพึ่งกันพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนั่นแหละ พระสงฆ์องค์เณรอยู่ได้ก็เพราะมีข้าวปลามีการทนุบำรุงจากญาติจากโยมหลายๆคนหลายๆท่านเนี่ยญาติโยมเราต้องช่วยกัน คือทุกสิ่งทุกอย่างไม่สามารถที่จะสำเร็จลุล่วงคนเดียวก็ต้องมีการช่วยเหลือเจือจุนหรือเจือจาน ความรักของพ่อของแม่ญาติโยม บุตรธิดามีลูกมีหลานก็คงทราบท่านอยากจะมีความรู้สึกความสุขและก็ได้ความผ่านไปที่ดีญาติโยมท่านก็อาจจะมีความทุกข์ความสุขบ้างในการเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน ลูกหลานบางคนก็อาจจะดื้อรั้น สูบยาหรือสูบยาสูบบุหรี่เหล่านี้ญาติโยมดื่มสุรา เป็นคือเราที่จริงญาติโยมไม่สูบก็ไม่ตาย ถามว่าทุกคนเกิดมาก็อยากลองในทางที่ดีมันก็สมควรญาติโยม แต่บุคคลก็ลองไปในทางที่ไม่ดีได้แก่อะไรสุราอบายมุขเหล่านี้ ทำให้เราติดแล้วก็เลิกยากโยมดูหลายๆคนหลายๆท่านในรุ่งเช้าเขาขยันญาติโยมเขาขยันไปไหนไปร้านค้าไปเป๊กไปแก้มตอนเช้าเขาก็ตื่นแต่ตีสี่ตีห้า ลูกหลานก็รอ ว่าพ่อเอาเงินไปไหนเธอเอาไปแค่กลับมาก็เมามีน้ำซ้ำยังเสื่อม มีน้ำซ้ำยังเสื่อมเสียสุขภาพไปอีกด้วยญาติจบ ความรักของพ่อแม่ที่เลี้ยงดูลูกมาไม่ว่าลูกจะอยู่หรืออุจจาระปัสสาวะก็ตามจนเป็นครั้งพ่อแม่ก็สิ้นสูบสิ้นดมญาติโยมไม่รังเกียจแม้แต่หัวใจของพ่อของแม่เมื่อลูกหายก็ยังนึกถึงว่าลูกไปไหนเมื่อไหร่จะกลับบ้าน ลูกหลานก็ไม่เคยนึกถึงหัวอกพ่อแม่ว่าโอ้อะไรนักหนาโตแล้วนั่นญาติโยม พ่อแม่ทุกคนญาติโยมมีหัวใจแบบนั้นเหมือนกันที่ท่าน เลี้ยงลูกมาร้องเพลงให้ลูกฟังบ้าง ไปไกวเปเอเอ อะไรบ้างเหล่านี้ ท่านยอมกว่าเราจะโตมาได้ญาติโยมเป็นเรื่องยากพ่อแม่ก็จะมีความปิติแม้แต่หัวใจของพ่อของแม่เอง นั้นก็ยังเป็นเช่นนี้เลยถ้าเช่นนี้หัวใจของพระเจ้าจะทรงเป็นอย่างไร เมื่อลูกญาติโยมได้ทำผิดพ่อแม่ ก็เสียใจแล้วญาติโยมบางทีได้ยินข่าวว่าลูกโดนยิงตายหรือโดนรถชนอะไรเราเนี่ยพ่อแม่บุคคลที่เป็นห่วงคนเราไม่ใช่เพื่อนนะโยมเนะ เพื่อนนะเป็นแค่มิตรญาติโยมมิตรในการคบค้าสมาคมหรือการไปมาหาสู่แต่พ่อแม่เป็นพระของลูก ลูกเต้าเราร้านมีหน้าที่ตอบแทนก็ตอบแทนท่าน มีหน้าที่บทบาทอะไรก็แล้วแต่เราต้องอย่าลืมพ่อแม่ บางคนญาติโยมรอให้พ่อแม่ตายแล้วก็ไปทำบุญอย่างนั้นหรือว่าเราจะตอบแทนตอนท่านยังมีชีวิตยังพูดยังคุยว่าท่านอยากกินอะไรเราก็ถามท่าน เมื่อลูกกระทำอาชญากรรมจนต้องติดคุกติดตารางพ่อก็แม่ก็กล่าวว่าขอบพระคุณเจ้าที่ให้ข้าได้ไปอยู่ที่นั่นแต่จะรำให้อภัยและรักเขานั่นก็คือความรักของพ่อของแม่ นั่นเป็นเหตุแห่งความทำไมความรักของพ่อของแม่จึงประเสริฐยิ่งนักท่านเข้าใจไหมหาลูกถูกพิพากษาประหารชีวิตอะไรก็แล้วแต่ ถึงเวลาที่ลูกจะต้องตายแต่ถ้าแม่รู้สิ่งที่เขาถือก็ต้องร้องให้เศร้าโศกหากมีหนทางใดที่จะช่วยชีวิตลูกได้พ่อกับแม่ก็ต้องช่วยชีวิตลูกสุดทางแม้จะให้พ่อแม่ตายแทนลูกก็ได้ถ้าพ่อแม่รู้ ความรักของพ่อของแม่นั้นญาติโยมประเสริฐยิ่งนัก ในหัวใจของพ่อของแม่นั้นมีหัวใจที่ให้อภัยลูกได้เสมอ ไม่ว่าลูกจะผิดอย่างไรก็แล้วแต่พ่อกับแม่ก็ให้อภัยลูกได้เสมอนั่นเป็นความรักไม่เจือด้วยราคะ ความรักของพ่อของแม่ญาติโยมให้อภัยลูกเมื่อลูกผิดลูกอาจจะเกเรไปเที่ยวเตะเตรไม่กลับบ้านพ่อแม่ก็ให้อภัยได้เสมอ หากท่านเคยสูญเสียลูกมากก่อน ท่านก็คงไม่ต้องการอธิบายใดๆเพื่อให้เข้าใจ มันเจ็บปวดเพียงใดญาติโยม แม้แต่จิตใจนั่นเอง มนุษย์ที่ตกศูนย์ บาปก็ยังเป็นเช่นนี้ ดังนั้นพระเจ้าที่ทรงมีหัวใจบริสุทธิ์ และทรงเป็นองค์ประถมของโลกที่เป็นแก่นสาร จะต้องทรงเจ็บปวดสักเพียงใด หัวใจของพ่อของแม่ก็ถูกโจมตีแหลกลานเพื่อเสียสละแก่ลูกเราญาติโยม ในเมื่อพ่อกับแม่ พ่อแม่จะจดจำเอาไว้ เขาได้ให้อะไรแก่ลูกไปบ้างแล้วพูดว่าอะไร ตัวทนทั้งหมดเหล่านี้หรือเปล่า หากพ่อแม่รักลูกญาติโยม พ่อแม่ก็อยากจะให้ลูกให้มากเจ้าหญิงเจ้าชายในโลก มีคู่มีครอง มีคู่มีครองในการ พอใหญ่มาก็มีคู่มีครอง ได้แต่งงานญาติโยมก็จัดงานแต่งให้ลูกให้หลาน ก็พ่อแม่ญาติโยมให้ได้ทุกอย่างญาติโยมไม่ต้องไปอ้อนวอนจุดธูปจุดเทียนบนบานศาลกล่าวรำแม่มดอะไรต่างๆ อยากได้ขอเลย ถ้าพ่อแม่มีพ่อแม่ให้ได้ แต่พ่อแม่หลายๆคนหลายๆท่านญาติโยมก็เชื่อว่ารักลูกมาก แต่จะแสดงออกไม่แสดงออก ญาติโยมสังเกตเวลาลูกเล็กเด็กแดงพ่อแม่เลี้ยง อาจจะหายไปหลายๆวันพ่อแม่ก็นึกว่าลูกตายแล้วก็มี แล้วก็ส่งคืนหรืออาจจะไม่เห็นเลยก็ได้ คนที่ทุกข์ที่สุดก็คือพ่อคือแม่ โยมอย่าไปคิดเด้อว่าเพื่อนเรารักเราจริง เขาก็รักได้ แต่ว่าเขาอาจจะรักแบบไม่จริง รักเพื่อหวังอะไรต่างๆก็แล้วแต่ หวังเพื่อหวังสมบัติบ้างอะไรบ้างญาติโยม นั่นในการดูแลพ่อแม่ก็ตอบแทนท่านตอนยังมีชีวิตนี่ดีที่สุดแล้ว ทุกคนญาติโยมสามารถที่จะตอบแทนท่านได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องจบปริญญาโทปริญญาเอก เราเป็นคนสามัญชนทั่วไป มีหน้าที่ในการก่อสร้างก็สามารถที่จะเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้ บางคนหลายๆคนหลายๆท่านญาติโยม มีผัวมีเมีย มีแฟนก็ลืมพ่อลืมแม่ หลงเหล้าหลงกระแชนี่ลืมคุกลืมตาราง ตรงนี้อยากจะฝากญาติฝากโยมทุกท่านทุกคนว่าเรามีแฟนได้ แต่อย่าลืมพ่ออย่าลืมแม่ เพราะอะไร เพราะท่านให้กำเนิดก่อเกิดมา ตอนเราเล็กญาติโยม เราหิวอะไร เราก็ร้องว่าพ่อแม่แม่แม่พ่อพ่อ หิวจ้าหิวอะไรอย่างนั้น เราก็ร้องขอพ่อแม่ก็วิ่งไปหาวิ่งไปขอขนมพระมาถ้าไปวัดนะ ไปขอพระมาให้อีกแล้ว ลูกอยากกินไอ้นนไอ้นี่ กินมะม่วงอยากกิน สับปะรดบ้างอะไรบ้าง พ่อแม่ก็ไปหาไปซื้อแม้จะดึกดื่นอย่างไร 3-4 ทุ่ม 4-5 ทุ่ม หรือ 5-6 ทุ่มก็แล้วแต่ พ่อแม่ก็ออกไปซื้อให้ นี่คือความรักของพ่อของแม่มากมายญาติโยม ไม่สามารถที่จะนำมาพรรณนาหมด ถ้าพูดถึงพระคุณพ่อพระคุณแม่โว้ญาติโยมพูดได้เยอะ แต่ความรู้ความเข้าใจลูกเณรก็อาจจะไม่ค่อยจะมากเท่าไหร่ ก็อาจจะผิดพลาดบ้าง ก็เสนอหลักธรรมญาติโยมไม่ว่าจะ4 ทุ่มกว่าๆญาติโยมนี่ก็ เทศในยามดึกๆญาติโยมจริงๆนะ4 ทุ่ม ก็เทศไปเรื่อยๆญาติโยม นั้นญาติโยมพูดถึงพระคุณ ทุกคนญาติโยมสามารถที่จะตอบแทนทดแทนให้งามตามสมควร เราไม่ต้องไปรอให้พ่อแม่ล้มหายตายจากหรือสูญสิ้นไป ก็ตอบแทนท่านตอนมีชีวิตดีๆเนี่ยญาติโยมถามท่านเลย พ่ออยากกินอะไรแม่อยากกินอะไร หรือลูกหลานบางคนญาติโยมเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วมีหน้าที่ก็ปล่อยให้พ่อให้แม่อยู่บ้านคงอยู่บ้านพักคนชรา โอ้ญาติโยมตรงนี้ก็ลำบากเหมือนกันนะ คือปล่อยให้พ่อให้แม่อยู่บ้านพักคนชราตนเองก็อยู่บ้านไม่สนใจ ที่เป็นโรคอกตัญญูญาติโยมไม่ใช่ลูกกตัญญูนะตรงนี้ ญาติโยมหลายๆพ่อหลายๆแม่ก็ต้องระวังญาติโยมเราเป็นผู้รักผู้ใหญ่ก็ต้องระวังในคำพูดจะเป็นในฐานะใดก็แล้วแต่ก็ต้องระวังเรื่องสัจจะวาจาหรือความพูด เพราะการพูดญาติโยมลูกหลานพูดบางสิ่งบางอย่างลูกหลานเราพูดไปแล้วลูกหลานเขาอาจจะไม่ชอบเขาอาจจะรังเกียจหรือเขาอาจจะอะไรก็แล้วแต่เขาอาจจะไม่ดูแลเราตรงนี้ก็แย่ญาติโยมเพราะอายุมากก็ลำบากญาติโยมอยากลูกอยากหลานเวลาเจ็บป่วยเจ็บไข้ คือถ้าเราตายไปดีๆญาติโยมไม่ต้องไปเจาะอะไรนี่ก็มันก็ดีญาติโยมเพราะไม่ต้องไปให้ลูกให้หลานได้ดูแลมันลำบากตรงนี้ก็สร้างความลำบากแต่ไม่รู้ญาติโยมพระองค์ตรัสว่ากัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมดีชั่วอยู่ที่ตัวเราทำสูงต่ำอยู่ที่เราทำตัวฉะนั้นวันนี้ญาติโยมทุกท่านทุกคนได้ฟังเทศน์ฟังธรรมก็เกิดความสุขไม่ว่าจะในยามคบค่ำคืนดึกๆอย่างไรก็แล้วแต่เราก็ฟังธรรมพอฟังธรรมะก่อนนอนจบก็ขอให้หลับฝันดี เราในยามภาคเช้าก็มีโอกาสไปวัดไปวาไปทำบุญก็ไปญาติโยมตามสถานุเคราะห์เราก็ไปทำได้ หลายๆคนอาจจะไม่เข้าวัดก็ได้ญาติโยมแต่ว่าก็ต้องดำรงพุทธศาสนาด้วยญาติโยมไม่นั้นก็อาจจะอยู่ไม่ได้ เราก็ไปทำบุญตาม สถานพินิจก็ได้ ญาติโยมบ้านพักคนชรา หลายๆ คนก็นำข้าวปลาอาหารไปให้บริจาคในบ้านพักคนชรา นี่ก็ต้องขออนุโมทนาเช่นเดียวกันครับ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมด้วยหลายๆ คน ลูกเณรผู้ดำเนินรายการก็อายุยังน้อยก็อาจจะไม่ค่อยเทศน์ไม่ค่อยสนุก หรือเทศน์ไม่ค่อยน่าฟังอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ย ญาติโยมก็ให้อภัยซึ่งกันและกันนะโยมนะ เอาเลยญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ค่ำคืนตรงนี้ต้องอำลาพาจากญาติโยมกันไปก่อน ให้ญาติโยมมีความสุข ติดตามวันหลัง วันนี้ก็เอาพอสมควร ก็อาจจะมีผิดพลาดพลาดพลั้ง ก็ต้องพัฒนากันต่อไป เสียงอาจจะแหบแห้งมีไอหรืออะไรก็แล้วแต่เหล่านี้ ญาติโยมก็ให้อภัยซึ่งกันและกันนะโยมนะ เอาเลยญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ค่ำคืนของวันนี้ รายการธรรมะก่อนนอนหมดเวลาลงแล้ว ลูกเณรผู้ดำเนินรายการต้องขออำลาพาจากญาติพาจากโยมกันไปก่อน ขอให้ญาติโยมทุกท่านทุกคนจงนอนหลับฝันดีด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร